จังหวัดชัยนาทได้จัดงานวันส้มโอขาวแตงกวาและของดีสีท้องถิ่นจังหวัดชัยนาทครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ หกถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณศาลหลักเมืองและลานอเนกประสงค์เขื่อนเรียงหินหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาท เพื่อเชิดชูและส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อของจังหวัด คือส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท อันเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างชื่อเสียงในระดับประเทศ งานในปีนี้เริ่มต้นด้วยพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่การจัดงานและพี่น้องชาวชัยนาททุกคน นำโดยนายณัฐีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ไฮไลท์ของงานคือการประกวดส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทที่นำผลผลิตคุณภาพจากเกษตรกรชาวสวนส้มโอในพื้นที่ มาร่วมประชันคุณภาพ ความหวานและความสมบูรณ์ โดยมีผลการประกวด ผู้ชนะเลิศได้แก่ สวนส้ม อำนวย กันนิชา นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันการแปรรูปและการประกอบอาหารจากส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทที่สร้างสีสันและแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ได้นำผลผลิตท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างสร้างสรรค์ โดยกิจกรรมดังกล่าวมีการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ประเภทอาหารหวาน โดยมีผลการแข่งขันผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ ทีมวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนบ้านหนองน้อย อำเภอวัดสิงห์ กับเมนู คุกกี้ส้มโอ ข้าวกล้องสามสี สอง ประเภทเครื่องดื่ม โดยผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมโรงเรียนอุลิศไพบูลย์ชนูปถัมภ์สอง อำเภอมโนรม กับเมนูน้ำส้มโอ โคเมโลมิลเชค หนึ่งในกิจกรรมที่สร้างความประทับใจอย่างมาก คือ ขบวนแห่ในงานวันส้มโอขาวแตงกวาและของดีสี่ท้องถิ่น ซึ่งได้รวบรวมวัฒนธรรม วิถีชีวิต และอัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอ มานำเสนออย่างงดงาม สะท้อนความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชน ซึ่งผู้ชนะเลิศในการประกวด คือ อำเภอสัพพยา และในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการได้รับเกียรติอย่างสูงจากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเป็นประธานเปิดงาน พร้อมกล่าวชื่นชมความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นผ่านกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมและเกษตรกรรม จากการจัดงานวันส้มโอขาวแตงกวาและของดีสีท้องถิ่นจังหวัดชัยนาททำให้เกิดรายได้ การยกระดับส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทและสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดชัยนาทให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ซึ่งในงานมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมและจับจ่ายจำนวนมาก ส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งมียอดจำหน่ายถึง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบหก บาท จากการจำหน่ายส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท กิ่งพันธุ์ส้มโอ สินค้าโอท็อป และสินค้าจากเครือข่าย Young Smart Farmer ของจังหวัดชัยนาท การจัดงานครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความภาคภูมิใจในผลผลิตของจังหวัดชัยนาทเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีแห่งความร่วมมือ ความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นของคนในชุมชน ที่พร้อมจะสืบสานและพัฒนาส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท และของดีสีท้องถิ่นจังหวัดชัยนาทให้ยั่งยืนต่อไป